แล้ววันนี้นะคะเมย์พามาพบกับรถสปอร์ตรุ่นยอดนิยมนะคะ อย่าง C สองห้าศูนย์ Coupe AMG ในรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยสเปคเทพมากนะคะ มาพร้อมกับสีขาวเบาะแดงได้เกียร์ใหม่อย่างเกียร์ เก้า speed นะคะ แถมยังวิ่งน้อยเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ มาในราคาแบบไปไวๆ ราคาปิวๆเลยนะคะ เพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรุ่นยอดฮิต รุ่นยอดนิยมนะคะ ขายดีเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นรถแบบ daily use นะคะ สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ ใช้ง่ายแล้วก็ขับสนุกอีกด้วยนะคะ ช่วงล่างของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้นุ่มนวลเหมือน S-Class แล้วก็ไม่ได้แข็งกระด้างนะคะ ตัวรถนะคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ และเลขไมล์วิ่งน้อยเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ คันนี้นะคะ โดดเด่นตั้งแต่ด้านหน้าเลย กระจังหน้าจะเป็นแบบ Diamond Grille นะคะ แล้วก็มีการแต่งเพิ่มเติม สีตรงนี้จะเป็นแบบ High Gloss Black นะคะ พร้อมตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ที่เป็นดาวกระจกเต็มแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG แบบรอบคันเลยนะคะ ล้อแม็กค่ะ เป็นล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตจาก AMG จะเป็นลายแบบ multi-spoke นะคะ จะเป็นลายซี่ แล้วก็สีของเขาเนี่ยจะเป็นสีแบบ bicolor นะคะ เป็นสีเงินตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ และคันนี้นะคะเป็นตัวท็อป AMG สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย นี่เลยค่ะ หลังคาแก้วนะคะ
Yes.
Panoramic Glass Roof อีกด้วยค่ะ ความหล่อนะคะ ลากยาวมาจะหลดฝาท้ายกระโปรงเลยนะคะ ต้องบอกว่าบาดใจมากๆด้วยทรงคูเป้แบบนี้นะคะ หลังคาจะมีความลาดเอียงจะหลดฝาท้ายกระโปรงแบบนี้เลย แล้วก็คันนี้มีการแต่งเพิ่มค่ะ จะแต่งเพิ่มในตัวของ Ducktail ขึ้นมานะคะทำให้รถเนี่ยดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับ diffuser แบบปลายท่อคู่อีกด้วยค่ะ คันนี้นะคะ ด้านหลังยังมีในส่วนของระบบ Hand Free Access นะคะ เพียงแค่เราสอดเท้าเข้าไปค่ะ ก็สามารถเปิดฝาท้ายได้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะคะ เวลาปิดนะคะ เราสามารถปิดผ่านปุ่มนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเตะปิดก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินแถวเรียง สี่ สูบขนาด สองพัน ซีซี สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะคะ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร top speed สูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ แต่ว่าคันนี้นะคะมีความพิเศษค่ะ ล็อตนี้เนี่ยจะเป็นล็อตสุดท้ายนะคะของรุ่นนี้ค่ะ เขาก็จะได้เป็นเกียร์ เก้า speed นะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นก่อนหรือว่ารุ่นแรกๆเนี่ยเขาจะได้เป็นแค่เกียร์ เจ็ด speed เท่านั้นนะคะ ซึ่งข้อดีของเกียร์ เก้า speed ก็คือการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมีความ smooth มากยิ่งขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นค่ะ หากใครสนใจรถสปอร์ตคูเป้คันนี้นะคะ ก็รีบสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ คันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลย หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้นะคะ อยากรับชมรถอื่นๆค่ะ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม ค่ะ มีรถสวยๆให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสนะคะ อย่างจุใจกว่า สองร้อย คันเลยค่ะ โห คอนโซลนะคะได้เป็นตัวคาร์บอน Kevlar นะคะ เหมือนรุ่นพี่อย่าง ซี สี่สิบสาม เลยแบบรหัสพิเศษเลย แต่ว่ามาอยู่ในคันนี้นะคะ คอนโซลกลางเขาจะเป็นลายแบบคาร์บอน Kevlar นะคะ แล้วก็ตัวเบาะค่ะมาพร้อมกับเบาะหนังสีแดงร้อนแรงสุดๆเลยเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคะ หนังของเขาก็คือมีความนุ่มความนิ่มนะคะ เวลาที่เราขับค่ะ ก็คือนั่งสบายเลยทีเดียว แล้วก็พวงมาลัยค่ะ เป็นแบบทรงสปอร์ต AMG นะคะ จะเป็น สาม ก้านท้ายตัดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ด้านหน้าของเมย์ค่ะ ก็มีระบบ Heads Up Display นะคะ ที่จะแสดงค่าความเร็วค่ะ โดยที่เรานะคะไม่ต้องละสายตามามองตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ ถือว่าเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ แล้วก็หน้าจอกลางของเขานะคะ ก็สามารถสั่งการผ่านตัว controller แล้วก็ touchpad ตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานได้ง่ายเลยทีเดียว แล้วก็คันนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี Bluetooth ได้นะคะ รวมถึงฟังวิทยุต่างๆเนี่ยครบจบในที่นี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ สามารถมองเห็นได้รอบคันเลยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ แล้วก็ด้านข้างของเมย์นะคะ ทั้งสองฝั่งก็มาพร้อมกับเครื่องเสียงค่ะ Burmester Surround Sound System อีกด้วยเสียงเนี่ยใสดังกังวานเลยทีเดียว แล้วก็มาพร้อมกับเบาะ Memory นะคะ ทั้งสองฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าเลย พื้นที่ด้านหลังนะคะของ C Coupe ค่ะ ก็ถือว่าทำได้ดีนะคะสำหรับเมย์ถือว่านั่งได้สบายเลยจะไปต่างจังหวัดก็ถือว่านั่งได้อยู่นะคะสำหรับตัวรถคันนี้ค่ะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้เกียร์ เก้า speed เลขไมล์นะคะ วิ่งน้อยเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้ค่ะ อยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ คุณก็ได้ขับคันนี้กลับบ้านไปได้เลยนะคะ ถือว่าสเปคเนี่ยเทพมากๆเลย หากใครสนใจนะคะ ก็สแกน ไลน์ แอดนะคะ หรือว่าเข้ามาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้นะคะ เมย์เชื่อว่ารถคันนี้เนี่ยอยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ สวยถูกใจกันไหมคะ กับ ซี สองห้าศูนย์ Coupe AMG เกียร์ เก้า Speed สีขาวเบาะแดงคันนี้ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของ เบนซ์ เค ค่ะ มาที่ เบนซ์ เค ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะ สำหรับวันนี้เมเม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ